เราควรเล่นอะไรล่ะทีนี้ มามา Invisible เออเออเรากลัวเรากลัวทำเขาหลังหัก เล่น Invisible ทีไรมันจะมีคนหลังหักเว้ย
What are you doing for the holiday?
ไม่ไหว เพื่อนร่วมเราจะทำเพื่อนร่วมทีมเครียดไม่ได้ โอ้คุณคนนี้กับคุณคนนี้เราเคยเจอเขานี่ เฮ้ยมันค้างแย่แล้ว เข้าเกมหรือยัง จริงปะเนี่ย ตกใจ คุณปูตินนี่เราเคยเจอเขาเล่นชีวันทอสส่วนคุณเบสเขาเล่นเนี่ยแหละ เขาเล่นแองเจิลเนี่ยแหละ อุ้ยเราน่าจะเอาอินวีมา เราควรจะหัดเล่นอินวีอ่ะ เชียร์ คุณเขาชื่ออันใดหรือ ไม่ทันละ <laughs> เรา เฮ้ย คุณปูติน หุยหุย รีที่ คุณเดดพูลระวัง คุณเดดพูล เรากดให้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าระวัง ไม่นะ คือฮะ อะไรนั่นน่ะ มีคนจะตายอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะสไปดี้น่ะ สไปดี้อ่ะ นั่นแหละ สไปดี้นั่นแหละ สไปดี้เลย เนี่ยเอาอีก ยิงเลย ยิงเลย เยี่ยม สวย เอ้า แล้ว แล้วกด up skill ผิด เราทำจริง เขาไม่ sup เป็นใครอ่ะ ใครมา sup เขา อาจจะเป็นแคป อ๋อ ทอ เราเรา up skill ผิดแต่คุณเอนเทนิตี้ sorry นะ เอ้ย มาละ มาว่ะ ได้เวลาของคีมิโนโตะ เดี๋ยวรอ skill หนึ่ง skill สองเรามาพร้อมกันแป๊บ มา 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 หนึ่ง สอง สาม เอ้า แล้วมัน เออ นั่นแหละ อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลย ตรงนั้นเขาตะลุมบอลอีกแล้ว โอ้ สุดยอด ขอบคุณครับ เออ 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 หุย อย่าให้เขากลับบ้าน <laughs> อย่าให้เขากลับบ้าน เขาไปไหนแล้วล่ะ <laughs> ช่วงเวลาแห่งสมาธิว่ะ ช่วงเวลาแห่งสมาธิ เอาไปนะ เฮ้ย สุดยอด เราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างเนี่ยในชีวิตเนี่ย ไป อย่ามาเข้า อย่ามาเข้าใกล้สไปดี้เรานะ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> สไปดี้อย่ามาเข้าใกล้ War Machine เรานะ เฮ้ย อย่ามาเข้าใกล้ War Machine เราบอกว่าอย่ามาเข้าใกล้ War Machine เออ อื้อหือ ตรงนั้น เอาเสือม่วงกันอยู่ เราเยี่ยมสุดยอด หืม
Ready for the light show?
โหยบนแตกแล้ว เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยคุณ War Machine สุดยอด ตีเสาไหม เฮ้ย ระวัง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  มานาเราจะหมด มานาเราจะหมด ฮัลโหล ฮัลโหล หืม ตายแน่ ได้ตายแน่ เออ ถ้าไม่ตายพร้อมใช้งานแล้ว ใช้ตอนไหน ใช้กับใคร ใช้เมื่อไหร่ เขาอยู่ไหนกัน มา เราจะกด ถ้าไม่ตายให้ ใครมี ใครมีอันตี มี skill มีอะไรบอกเรามา
Pure electromagnetic power!
อย่าเข้ามาแถวนี้นะ อย่ามาแถวนี้นะ ฝั่งเรากำลังตี เออ นั่นแหละ สนใจเราดีกว่า อย่าไปสนใจเพื่อนที่กำลังตีอันนั้นเลย เซอร์
Ready for the light show? Victory
อื้อหือ ไม่มี ไม่มี skill ช่วยอะไรเลยอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวกัปตันชาแล้วจะโดน เอาเลย หยิบมาเลย หยิบ เก่งมาก ระวัง ระวังตายเสา คุณนามอ ระวังตายเสา โอ้โห เกือบ กลับบ้านเลย คุณนามอ อ้า ชิต ลืมดูตัวเอง เยี่ยมเลย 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 เอา เราไม่ได้ดูตัวเอง เยี่ยม ขอบคุณครับ ใครอยู่ข้างหลังเนี่ย ตาย ในที่สุดก็ได้ตาย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาเลย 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 คุณมาแมชชีน เอาเลย เอาเลย อุ้ย อีกนิดเดียว อุ้ย คุณเดดพูลระวังตายเสา เออ
I rise in fire to claim what is mine.
คุณปูตินจะเข้าชาร์จอย่างเดียวเลย เรากำลังจะไปช่วย เรากำลังจะไปช่วยอายะ <laughs> สุดยอดคนเดดพูล เรามา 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 เยี่ยม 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 โอ้ย skill ทุกคนทำเราตาลายหมดแล้ว ใครนี่เป็นของใครอะไร เราเข้าได้ไม่ได้
Ready for the light show?
เออ
Oh, the streak is broken!
อืม สุดยอดคุณปูติน เก็บสามปะ เก็บสามไหม หรือไง เก็บสาม โอ้โห
Now I'm finding my stride.
โอ้ เอานี่ก่อน เอาแคปก่อน
Power!
เอาแคปก่อน ใช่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  เมื่อกี้แคปเก็บสามไว้เราอยากให้แคปมาเก็บสามเราได้อีก <laughs> ตีอะอย่างครับ ตีเซอร์เหรอ โอเค คุณวอลแมนระวังตายเนอะ อุ้ยสุดยอด มาคุณวอลแมน คุณเดชผู้ระวัง
Ready for the light show?
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยก็ได้ค่ะถอยก็ได้ค่ะก็ได้ ว้ายโย ถอยกันถอยกันถอยกัน ไอ้แคปออกไปอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เราจะตาย เออ ออกไปเข้ามาทำไมเนี่ย ออกไป น้ำตาจะไหล โอ้ยสุดยอดขอบคุณครับ ตีรันฟันแทง กับคุณได้พูดอยู่ ขอบคุณมากครับ
What are you doing for the holiday?
What are you doing for the holiday? ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ